เอาเลยครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง dungeon ทีมรบชั้น สิบสี่ สามเหลี่ยมทองคำ อาจารย์สามคน ผมบอกเลยนะครับว่า มันยากมากสำหรับสายฟรี ยากที่สุด ผมแนะนำ ซี พี ห้าแสนสองทุกคนครับ มันยาก มันยาก มันยากยังไง มันโคตรยากเลยครับ และผมจะบอกให้ว่าผมเล่นกันเป็นร้อยกว่ารอบกว่าจะผ่านกว่าจะได้คลิปร้อยกว่ารอบแล้วครับแล้วก็สำหรับคนที่ แม่งชอบไปถอดภาพธงคนอื่นว่าพวกมึงไม่มี timing บอสพวกมึงถึงไม่ผ่านกูบอกเลยนะครับกูน่ะมี timing บอสกูเล่นเป็นร้อยรอบแต่กู damage ไม่พอเพราะพวกกูสายฟรีเล่นยังไงแม่งจะผ่านพวกกูต้องใช้ความพยายามแค่ไหนกูถามแล้วมึงก็มาพูดใส่ว่าพวกมึงไม่มี timing กูบอกเลยนะครับต่อให้มึงมี timing แต่ ซี พี มึงไม่พอ ซี พี ไม่ถึง damage ไม่พอเวลาก็หมดครับจริงไหมคนดูถ้าจริงแม่งคอมเมนต์เวลาก็ไม่ทันต่อให้มึงมี timing เป๊ะแค่ไหนเวลาก็ไม่ทัน ถ้าจริงคอมเมนต์ข้างล่างเลยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดี ชาวในข่าวชาว Soul Land New World ชาว Ragnarok ชาว mmorpg กันด้วยนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกมดีเกมเดิม Soul Land New World เกมแม่งไม่รู้จะยากไปไหน ไม่รู้มึงจะ timing เยอะอะไร ไอ้เหี้ยแต่กูก็ยังเล่นอ่าฮะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับทุกคนวันนี้เราจะพา ทุกคนไปผ่านสามเหลี่ยมทองคำที่ว่าสายฟรีทุกคนจะเล่นผ่านยากยาก แต่เราต้องผ่านให้ได้เพราะของแม่งดี เอาหินมาล้าง การ์ดล้างแม่งยังไงก็ไม่ติดล้างทำไมก็ไม่รู้ อ่ะเราจะพากันมาดู timing กันเลยว่า timing สายฟรีมันต้องเดินเป๊ะยังไงมันยากกว่าสายเติมยังไงสายเติมไม่จำเป็นต้องมี timing ก็ผ่านได้ครับ ซี พี มึงแปดแสนเก้าแสนยังไงมึงก็ผ่านได้นะครับทุกคนงั้นเราไปดูกัน
A few moments later.
ไปแรกให้แทงนะฮะพยายามเบี่ยงไปทางซ้ายครับไปรวบอาจารย์ชายทั้งสองตัวให้อยู่ใกล้กันนะฮะรวบปุ๊บให้อาจารย์ชายวิ่งมายืนอยู่ใกล้ๆกันครับและให้เพื่อนลุมตีทั้งสองตัวครับตีผู้ชายทั้งสองตัวให้เลือดลดทั้งสองตัวและอาจารย์หญิงจะล็อกหัวแท้งนะครับหัวแท้งให้แท้งยืนอยู่ตรงกลางหรือพุ่งออกไปทางไหนก็ได้ครับอย่าให้ วงวงสีแดงๆที่อาจารย์หญิงล็อกหัวโดนเพื่อนนะครับทำยังไงก็ได้อย่าให้โดนเพื่อนวงที่ล็อกหัวแท้งนะครับถ้าอาจารย์หญิงล็อกยังไงทำยังไงก็ได้ยืนอยู่ตรงกลางเฉยๆก็ได้ครับให้ ให้เพื่อนกระจายออกไปรอบๆก็ได้ครับเพื่อจะได้ไม่โดนเพื่อนถ้าโดนเพื่อนทีเดียวตายเลยนะครับ แล้วเฟสนี้ก็ทุกคนพยายามหลบ skill ของอาจารย์หญิงแล้วก็ อ่า ของทุกตัวก็พยายามหลบกันเองไปเลยครับตาม phase นี้พอตายปุ๊บมันจะเข้าสามเหลี่ยมทองคำนะครับ phase นี้จะเป็น phase ที่ต้องเก็บลูกบอลสีฟ้าทุกคนนะครับลูกบอลสีฟ้าจะตกตรงเฉพาะวงใหญ่ๆเห็นไหมครับวงใหญ่ๆปุ๊บให้แทงกับให้ sup เก็บก่อนนะฮะอย่าให้ทับกับแทงตายนะครับใน phase นี้ไม่งั้นมันจะไม่ผ่านให้แทงกับ sup เก็บก่อนจะดีที่สุดครับโอเคถ้าเราเก็บครบทุกคนเสร็จแล้วแทงมีหน้าที่ที่จะต้องลาก อาจารย์ชายอาจารย์ใหญ่และอาจารย์หญิงเข้ามาอยู่ออกมาจากมังกรตรงกลางหรือลากเข้ามาใกล้ๆกำแพงที่สุดครับจะเล่นง่ายครับ นี่ก็ลากออกมาใกล้กำแพงโอเค โอเคครับลากมาคราวนี้จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับตีตีตี phase นี้เราจะ phase แรกเราจะใช้กระดูกสามคน phase ที่สองจะใช้กระดูกอีกสองคนนะครับโอเคเรามาเล่นกัน พออาจารย์ อาจารย์ใหญ่ตายอาจารย์หญิงเอยอาจารย์ชายตายอาจารย์หญิงก็จะมาครับ phase นี้ปล่อยกระดูกที่คนที่ยังไม่ใช้ปล่อยกระดูกได้เลยครับ ปล่อยกระดูกอัดอัดอัดไป โอเคครับ phase นี้ก็ลากเข้ามากำแพงเหมือนเดิมครับลากออกมาเหลือผู้หญิง skill ผู้หญิงล็อกหัวตามเดิมครับอย่าให้โดนเพื่อนโดนเพื่อนทีเดียวเพื่อนจะตายเราก็ยืนเฉยๆนิ่งๆไว้ให้เราก็กดพยายามกด heal ตัวเองแทงกด heal ตัวเองกด heal ตัวเองพยายามกดให้เพื่อนสาย damage โจมตีไป โอเค เอาละฮะจังหวะนี้ ถ้าผู้หญิงล็อกนี้คือพยายามวิ่งเข้ากำแพงครับผู้หญิงมันจะชนกำแพงครับมันจะได้ไม่ไปไกลจังหวะจะมีจังหวะนี้ครับให้วิ่งอย่างเดียวเลยครับจังหวะนี้ dash สอง dash dash ปุ๊บ แล้วก็ dash ไปอีกสองครั้งมันจะไม่โดนไฟตายนะฮะมันจะไม่โดนไฟ skill ไฟตกลงพื้นเมื่อกี้นี้อ่ะและแทงก็กลับมากลับมา แทงบอสเอาให้มันให้ผู้หญิงอยู่ใกล้ๆกำแพงเหมือนเดิมให้ผู้หญิงอยู่ใกล้กำแพงเหมือนเดิมครับเสร็จแล้วเราก็ยืนแทงไปครับก้อนท่อนต่อยหัวนี้มันจะแรงมากครับอย่าให้โดนเพื่อนเป็นขาดโดนเพื่อนทีเดียวตายเลยนะครับ ให้แทงโดนคนเดียว มันจะมี phase ที่ผู้หญิงเนี่ยครับผู้หญิงจะยิงจะยิงอย่างเงี้ยจะยิงจะกระโดดพุ่งต่อยนะครับให้จริงๆน่ะให้ลากเข้ากำแพงนะครับเดี๋ยวจะมี phase เพื่อนผมทำลากเข้ากำแพงอยู่นะครับ มันจะมันจะได้ไม่ต้องเดินไกลจะได้ไม่ต้องเดินไกล มันจะไม่เสียเวลาการทำ damage damage มันจะต่อเนื่องนะฮะ เดี๋ยวมันจะมี phase ที่ผู้หญิงจะจะไม่ใช่ skill ล็อกหัววงกลมนะมันจะเป็น skill ที่ผู้หญิงจะพุ่งต่อยนะฮะ เดี๋ยวตัวเองมาดูแต่อันนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับแทงยืนนิ่งๆไว้กดฮิวตัวเองไว้ ยืนชิดกำแพงไว้อย่างนี้เลยครับเพื่อนจะทำ damage ได้ง่ายแล้วเวลาผู้หญิงล็อกมันจะวิ่งเนี่ยครับ phase นี้ผู้หญิงล็อกอย่างนี้ให้วิ่งเข้ากำแพงครับเห็นเซินเจิ้นไหมครับเซินเจิ้นวิ่งเข้ากำแพงปั๊บผู้หญิงจะต่อยเข้ากำแพงอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ แต่เซินเจิ้นตายไม่เป็นไรครับรอบนี้แต่เราชุบได้ แต่ขอให้ผู้หญิงมันอยู่ใกล้เราที่สุดเราจะทำ damage ได้ต่อเนื่องโอเค ไปต่อครับ อันนี้เราโดนล็อกหัว skill นี้อย่าให้โดนเพื่อนนะครับ skill ที่ผู้หญิงล็อกหัวเนี่ยอย่าให้โดนเพื่อนเราต้องอยู่ในนิ่งๆของเราไว้หรือว่าเราเดินออกจากเพื่อนโอเคครับเราก็ฮิวของเราไปจังหวะนี้ timing นี้ เหลือเวลาเราทำเวลาเราทำเวลาได้ดีมากครับจาก phase นี้พวกผมทำเวลาได้เนี่ยอยู่กับใกล้กำแพงไว้ครับมันก็จะต่อยกำแพงมันจะวิ่งชนกำแพงแล้วมันจะหยุดครับ phase นี้เราเหลือเป็นหนึ่งนาทีเลยนะครับเหลือตั้งหนึ่งนาที ยังไงก็ผ่านครับผมคิดว่ายังไงผมก็ผ่านนะครับแต่ลุ้นมากครับเพราะว่ามีอะไรพลิกผันได้หมดเสมอ ต่อไปมันจะเข้า phase สุดท้ายแล้วนะครับทุกคน มันจะเข้า phase สุดท้ายแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ตีเหมือนเดิมต่อไปจะเป็น timing เดิมๆ loop เดิมมันจะวนๆครับจริงๆ skill นี้เราต้องวิ่งเข้ากำแพงครับมันจะได้ไม่พุ่งไปไกลเนาะ แบบพุ่งออกไปไกลเห็นไหมเราต้องวิ่งตามแต่ถ้าเวลาเราจะหมดแต่อันนี้เวลาเหลือเฟือไม่เป็นไรครับเวลามันเหลือเราก็ตีครับช่วยกันตีช่วยกันตีช่วยกันตีตอนนี้ผมเหลือกันอยู่สามคนนะฮะ damage ตายไปสองมี พี่ไข่กับ พี่เซินเจิ้นตายไปนะฮะชุบไม่ทันเพราะว่าเราพระเล่นพระคนเดียว ถ้า damage พอเล่นพระสองนะ damage นี้วิ่งครับวิ่ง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 ปั๊บผมวิ่งแล้ว พอผู้หญิงตายปุ๊บกลับมาตีผู้ชายอาจารย์ผู้ชายนะครับผู้ชายจะยืนอยู่ตรงสามเหลี่ยมทองคำสองคนอาจารย์ผู้ชายคนแรกตัวนี้ตีให้ตายตีให้ตายตีให้ตายเสร็จแล้วยังไงครับตีปั๊บตายปุ๊บวิ่งไปตีอาจารย์นกฮูกครับอยู่อยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่งวิ่งไปตีตัว สุดยอดครับยังไงล่ะครับจังหวะนี้ผ่านสิครับใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับวันนี้ครับ วู้ฮู้